สวัสดีครับ เช้านี้อยู่ที่จุดชุมวิวดอยหลวงเชียงดาว บ้านเลาวูนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูร้อนแต่ว่าฝนตก เหมาะเช้านี้เต็มหมดเลย สวยจริงๆนะครับ เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ จุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวครับ อากาศเย็นสบายมากครับ สบายจริงๆนะครับ